สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับดีเจ BENZALERT ครับ
ครับดีเจ folktagram นะครับ
ครับดีเจริวครับ
อ่าวันนี้ทั้งสามคนมาจัดรายการวิทยุครั้งแรก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับโอ้โหวันนี้ก็คือ
สดใหม่แกะกล่อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แนะนำหน่อยรายการของเราจัดช่วงไหนแล้วเป็น
เป็นรายการอะไร
รายการเกี่ยวยังไงธีมรายการ
ครับก็รายการของเรานะครับก็ชื่อรายการ เอฟ เอ็ม วัน Why Me นะครับก็จะจัดทุกๆนะครับวันเสาร์นะครับเวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกคนกำลังแบบขับรถกลับ
กลับบ้าน
ใช
บ้านอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นรายการที่จะมาแบบแกะกล่องเลยว่าแบบป่วนแค่ไหนซึ่งแต่ละ
่
อืม
วีคเนี่ยคนที่จะมาพูดครับอาจจะแบบมีแบบสลับปรับเปลี่ยนกันบ้าง
อืมเพราะว่าไม่ไม่ใช่มีแค่เราสามคนนะครับจริงๆมี
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
เพิ่มอีกประมาณห้าหกคนนะครับทุกคนจะหมุนเวียนตามระยะเวลาและวาระโอกาส
จริงฮะ ใช
ใช่
เอ่ อ
ส่วนรายการของเราก็จะเป็นสไตล์แบบว่าทั่วๆไปเลยเรื่องแบบว่าทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งของดีเจหรือว่า
ครับ อืม
ครับ
ของทั่วๆไปที่มีกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็น feel แบบเมาท์มอยกัน
ใช่ครับเมามอย
ส่วนใหญ่ก็คือจะมีทั้งไลฟ์ลง Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดฟังได้ทางคลื่น
ครับ
หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทั้งสามคนเตรียมตัวไปยังไงบ้างอ่ะสำหรับวันนี้การจัดรายการครั้งแรก
ใช่
เฮ้ยตื่น
ถือว่าเป็นบทบาทใหม่เลย
ถูกต้องครับ
ใช่
การเตรียมตัวจริงๆเอ่อเขาให้สคริปต์คร่าวๆมาว่าควรที่จะพูดมีช่วงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า pattern ต่างๆของรายการเราก็คือเตรียมกันมาอย่างหนักแน่นในช่วงของในช่วงของเรานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วโฟกราคาเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าได้เอาวิชาที่เรียนครับมาใช้ก็ตอนนี้โฟกก็เรียนเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์ก็เคยเรียนเกี่ยวกับสาขาวิทยุและการโฆษณามาด้วยก็เคยลองจัดในห้องส่งที่มหาลัยเงี้ยแล้วคือตอนนี้เราได้ออกมาทำงานจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่เราทำตอนนั้นเราได้นำมาใช้จริงๆก็รู้สึก ดีใจนะที่แบบเอ้ยวิชาที่เราเรียนมาไม่เสียเปล่าครับผม
แล้วริวราคา
ครับผมก็ส่วนผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ list topic ข้อมูลทั่วๆไปว่ามีอะไรที่น่าสนใจและแบบว่ามีอะไรที่แบบเอ้ยคนที่ไม่ค่อยรู้แล้วเราหยิบมาพูดได้บ้างอะไรในแนวเนี้ยครับ
อ่า
สุดยอดถือว่ามีสาระมาก
อ่ะถามก่อนเอาในฐานะน้องใหม่เนอะอย่างแบบทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าริวก่อนก่อนหน้านี้ริวเคยทำอะไรมาบ้างหรือเปล่า
ก็แบบว่ามีจัดรายการเป็น วี เจ อยู่แล้วบ้างครับ แล้วก็มีเรื่องของถ่ายโฆษณาเดินแบบประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับรายการของ
อ๋อ
จี เอส บี ปี สองพันสิบแปด เป็นทางภาคกลางแนวๆนี้ครับ
อ่า
ถือว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับริวครับ
อ่า อ่ะ
<laughs>
อ่ะสองคนนี้เรียกว่าสนิทกันแล้วเตรียมรับน้องยังไง
เฮ้ยไม่ต้องเตรียมน้องเนี่ยรับเราดีกว่า
เรียกว่าเตรียมรับเพื่อนดีกว่าเพราะว่าริวอายุเท่าโฟกครับแต่ว่าความสูงอาจจะแค่แตกต่างกันเท่านั้นเอง
<laughs> เออ <laughs> ก็นั่นแหละมีความสุขอยู่ด้วยกันโอ้โห
ใช่
ไม่ต้องมารับนงรับน้องอะไรก่อนเราคือทลายกำแพงกันอยู่แล้วเออ
ครับ เออ
อย่างเราจัดด้วยกันครั้งแรกสามคนเนี้ยค่ะคิดว่าเราจะมีความลงตัวกันไหมเรามีการดิวกันไว้ยังไงบ้าง
มีความลงตัวกันไหมอ่ะ
มันต้องแบบส่งรับมุกกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ ก็คือวันแรกด้วยนะเราก็ตื่นเต้นนะไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นวันนี้ก็คือการเดี๋ยวก็ต้องคุยเรื่องสคริปต์กันว่าเราจะเออเข้าจังหวะไหนเพราะว่าจัดสามคนนี้มันยากอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนไมค์หนึ่งไมค์สองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับก็ตั้งแต่มารู้จักกันเมื่อกี้เตรียมตัวก็คือทักทายกันก่อนเลยครับว่าเอ้ยอายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนก็ตอนนี้ก็แบบพยายามหาเรื่องอะไรที่แบบคุยกันเข้าคออย่างเงี้ยจะได้ตอนที่ไปเป็นดีเจก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยหยอกเล่นยังไงแบบจังหวะยังไงเนาะ
ใช่ครับก็พวกเราก็มีการเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับก่อนที่วันจริงเราก็มีการเตรียมตัวหาข้อมูลข่าวสารหรือว่าอะไรมาแชร์ๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้ววันนี้พอจะบอกได้ไหมว่า topic ของทั้งสามคนเป็นอะไร
ว้าว
topic ของสามคน จริงๆอ่ะเราทั้งสามคนมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็ชอบเที่ยวบางคนก็ชอบกีฬาบางคนก็อาจจะชอบฟังเพลงเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยจะ based on ในเรื่องของเอ่อแต่ละไลฟ์สไตล์ที่มันเอ่อชื่นชอบของตัวเองแล้วก็มาแชร์กันว่าเอ้ยคนนี้ไปเจอนี้มานะโฟกไปเจอนี้มานะริวไปเจอนี้มาเบนไปเจอนี้มานะเราก็มาแชร์ให้กับท่านผู้ฟังได้แชร์ได้ร่วมพูดคุยกันไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
ก็อย่างเช่นที่เคยคุยไปครั้งก่อนเนาะที่เราแบบตกลงกันพี่เบนซ์เขาก็จะมาในสายในเรื่องของฟุตบอลกีฬาอะไรแบบนี้ส่วนโฟกเองก็จะเป็นในสายของเรื่องของการท่องเที่ยวที่เที่ยวต่างๆร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยครับใช่
Yeah อืม คาเฟ่เออ
ใช่
แล้วของพี่ริวอะครับ
ของผมก็จะเป็นแนวแบบว่าธุรกิจนิดหน่อยเพราะว่าเรียนสาขาธุรกิจการบินมา
อืม ว้าว
จะแบบว่าทำให้โลกแบบเฮ้ยเรื่องของระบบเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะรู้มากขึ้น
เนี่ยตอบโจทย์นะครับ Why me Gen Y
สาระบันเทิงแล้วก็ความมันทางด้านกีฬา
กีฬา
อ๋อ
e-sport ครับ
สาระ
มาเถอะไม่สาระนี่เขาบอกเดียวนี่ส่งมานี้คมๆเลยนะเดียวเออเฮ้ยพี่ขำ
ไม่
ไม่สาระ
อะไร
อ่ะงั้นถามถึงเวลาว่างของแต่ละคนบ้างก่อนหน้านี้มันมีเวลาว่างแต่ละคนไปทำอะไรกันมาบ้าง
ครับ
เอ่อช่วงล็อกดาวน์ใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรกันมาบ้าง
ก็ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของคิดแบบว่ารูปแบบธุรกิจนิดหน่อยเพราะว่า
อืม
ลงทำเกี่ยวกับเครื่องเกมอยู่
เฮ้ยเรา ซี อีโอ เนี่ยฝาก
อืม
ไม่ครับไม่ครับมีมีเครื่องเกมที่จะปล่อยในเร็วๆนี้ใช่
เนื้อฝากตัวนะ อ่า
ครับ
เอาโฟกอ่ะ
ผมก็มีเริ่มต้นธุรกิจครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ครับก็ช่วงโควิดก็กระแสไม้ด่างมาดะเอ้ยมามาแรงมากกระแสไม้ด่างมาแรงมาก
ใช่ใช่
อ่า
ก็ได้ลงทุนครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของตัวเองเลยก็ลงทุน
ครับ อุ้ย
พูด
กับธุรกิจ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าสงสารนะ
นี้จริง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 ก็มีทำแบบว่าเป็นแบบธุรกิจต้นไม้ครับขายต้นไม้แล้วก็มีทำแบรนด์ของตัวเองนิดๆหน่อยๆครับแต่จะหายไปบ้างเกี่ยวกับแบบจิวเวลรี่อะไรแบบนี้ครับผม
ไม่ไม่ขนาดนั้นโฟก
แล้วก็มีไปท่องเที่ยวมาบ้างหลังๆจากที่ช่วงเขาแบบผ่อนคลายมาตรการอะไรต่างๆครับผม
อืม
อันนี้ยิ่งกว่าซี อี โอ อีกนะ
เดี๋ยวยิ่งกว่าสิ
ธุรกิจเยอะมากอื
คิวแน่น
<laughs>
ม
นะครับส่วนเบนก็ถ่ายซีรีส์ครับเรียนครับเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็เลี้ยงน้องหมาอยู่บ้านครับ
อ๋อ
โอ้
ง่ายๆครับเจ็ดวันใช้ให้คุ้มครับ
กับเลี้ยงหมา
กับถ่ายซีรีส์กับเรียนเออนี่ไงคือคนสัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
อ่ะ
ถามน้อง
อ่ะแล้วอย่างนี้คิดว่าแบบเอ้ยเราต้องมาทำงานร่วมกันเราคิดว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรที่เราทำร่วมกันบ้างไหมหลังจากนี้
ก็เริ่มแรกเลยเมื่อกี้ครับ ก็มาถึงปุ๊บก็คือสั่งส้มตำมากินครับ กิจกรรมแรกที่เราต้องเจอกันทุกวันแน่นอน
<laughs>
ต่อไปนี้เราคงต้องนัดกันกินข้าวก่อนที่จะ
ใช่
เออ
มาเริ่มแบบรายการ เพราะงั้นถ้า
เติมพลัง
อ่าอ่า
ถ้าแบบ ไม่อิ่มครับก็คือพูดไม่ได้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
พอพูดเลยเลอไปด้วยนะเดี๋ยวอะ
อะไรนะ
เลอว่ารักแหลบแหลบว่ารักเลย
ก็คือพูดไปเอ๊ะกลิ่นปลาร้ามาจากไหนอ๋อมาจากโฟกเอง
อ่ะในหาริวน้องเล็กพูดน้อยสุดเลยคิดว่าเราจะต้องเพิ่มภูมิในการตอบอ่ะนี่น้องเล็กเหรอ
พูดน้อยสุด
ไม่ไม่ใช
ไม่ใช่
่
นี่พูดพอพอพอเพียงกันมากมากเลยนะ
ริวแต่เรา
เอาเลย
พูดเหมือนแทบจะไม่ทันพี่ๆเลยอะ
พูดน้อยสุด
ใช่ครับ
เราเตรียมภูมิยังไงในการต้องต่อสู้กับสองคนนี้
ก็
โดยเฉพาะคนริม
โอ้โหพี่เบนซ์ใช่ไหมพี่เบนซ์นี่เขาตัวตัว
อ๋อ
top อยู่แล้วก็มีการเตรียมตัว top อยู่แล้วครับ
ตัวท็อปในด้านดี
ครับ
เออ
แนวแนวนั้นก็ผมจะมีการเตรียมการแบบว่าเฮ้ยเราต้องเพิ่ม speed แล้วก็หาช่อง วรรคในการที่แบบเข้าแทรกให้ทันพี่เบนซ์ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลยเหรอ
ช่องเข้าแทรก ใช่ใช่
นี่คนนี้เก่งกว่าผมเยอะโอ้โหทีริวอย่าไปถ่อมตัวเออริวริวเราพูดไป
แล้วถ้าเราคิดว่าเราไม่ทันพี่เขาเราจะทำยังไง
เอ่อ นี่ครับปิดไป
เดี๋ยว
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
ปิดปาก
อ๋อปิดไปปิดไปปิดไมค์
ปิดไหมพอไหมนี่มิ้วปากเลยนะนี่นี่มิ้วใหม่นะมิ้วปากแทน
หยอกครับหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกหยอก
ไหนๆก็จะจัดรายการด้วยกันแล้วซ้อมให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ซ้อมให้ดูหน่อยเข้ารายการให้ดูหน่อยทั้งสามคนถือว่าเป็นการซ้อม
โฟกโฟกโฟกเลยนี่โฟกเตรียมมาโฟกถนัด
เอ้ย ได้ข่าวว่าพี่เบนจะเป็นหัวหน้าแก๊ง
ใช่
โฟกโฟก
ของเรา
leader
ถนัดโฟกถนัด
เป็น leader นะครับผม
leader leader
เป็นการซ้อมจริงก่อนซ้อมจริง
การซ้อมจริง
อ่ะห้าสี่สามสองเข้ารายการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม เอฟ เอ็ม วัน Why Me โอ้โห
Why me
ทุกคน
เออ
<laughs> มีพลังมากครับตอนนี้
ข้างๆนี่คือเหมือนลืมบทนะ
เฮ้ยข้างๆเลยฟังอยู่เอ๊ะเราก็หาช่องไง
ใช่ใช่
จังหวะแทรกจังหวะแทรกเราต้องหาช่องทะลุช่อง
ใช่ ต้องบอกก่อนว่ารายการของเราอ่ะคือ เรียกว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นเปิดเพลง อาจจะเป็น feel แบบ talk กันด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
พูดคุย ใช่
เชื่อค่ะ
เชื่อ
เพราะมันมีคนพูดเก่งอยู่แล้วอะ
ถูกต้อง
โฟกใช่โฟกพูดเก่ง
โฟกโฟกเหรอพูดเก่งโฟกเหรอ
แหมไม่จริง อะไรนะครับ
โฟกเหรอใช่โฟกเหรอ
โฟกพูดเก่ง ริวพูดเก่งครับริวพูดเก่ง
ก็คนที่พูดอยู่แล้วครับ พูดเก่ง
เนี่ยไม่ได้พูดเลยครับดูเหลือคนที่พูดอยู่
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้ทั้งสามคนนะคะฝากรายการแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของทั้งสามคนค่ะ
ครับ
ก็ฝากติดตามนะครับ เอฟ เอ็ม วัน นะครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับรายการ Why Me นะครับรายการ สดๆแกะกล่องใหม่ของ เอฟ เอ็ม วัน เลยนะครับอยากให้ทุกคนได้เปิดชมกันนะครับทางหน้าปัดวิทยุนะครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้า หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะครับ เอฟ เอ็ม วัน หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับ มาคุยกันทางคอมเมนต์ก็ได้ทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอ่อเขาเรียกว่าส่ง ไลน์ แอดเข้ามาขอเพลงก็ได้นะครับเดี๋ยว ดี เจ BENZALERT ดี เจ โฟก ดี เจ ริวจัดให้แน่นอนนะครับในช่วงของรายการ Why Me นะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับฝากด้วยนะฮะ
ครับผมโฟก็ขอฝากเช่นเดียวกันนะครับผมฝากรายการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ ก็อาจจะแบบใหม่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าว่างๆอาบน้ำอยู่ขับรถอยู่ก็ เปิดฟังกันด้วยนะครับผมอย่างน้อยๆก็มีพวกเราทั้งสามคนนะครับผมคอยบ่นให้ฟังตลอดเวลา
คอยอยู่เป็นเพื่อนดีกว่าเออ
ใช่ครับผม
แก้ง่วงแก้เหงา
เออ
เออ
ก็พึ่งพวกเราสามคนได้นะครับ
ถูกต้องครับเฮ้ยริวมี
ครับ
concept ที่ดีนะ
ก็ของพวกเรานะครับ
ชม
ก็นอกจากฟังเสียงพวกเราได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีในการเห็นหน้าเราด้วยผ่านเฟซ
อืม
Facebook นะครับผมก็คือ
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้านั่นเอง
ครับผมใช่ครับ
นะครับ ในรายการ Why Me
อืม
ครับผม
แล้วถ้าแฟนๆอยากแบบรู้ ไอ จี ของดีเจล่ะค่ะ
ดีเจเบนใช่ไหม
ทุกดีเจเลย
เราไม่ส่งแน่นอนอ่าเร็วเร็วเร็ว
อ่า
อ่ะของพี่ริว
อ่า ไอ จี ผมนะครับ เป็นชื่อริวทิติชัยครับ R Y U T H I T I แล้วก็
อ่า
A I C
เยี่ยมยอดนะครับ
อืมครับผม
และอีกทั้งสองคนล่ะคะ
Instagram ของ ดี เจ folktagram นะครับก็ตามชื่อเลยครับ folktagram F O L K T A G R A M ครับก็ใช้ folktagram ทุกสื่อโซเชียลเลยก็ว่าได้ก็ไป search ดูนะครับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างแต่ว่าไม่มีแน่นอนในแอปพลิเคชัน
อะไรดี
อะไรดีอะ
เออช่างมันเถอะนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ BENZALERT นะครับไปกดทุกอย่างเลยนะครับทุกแอปนะครับ BENZALERT ด้วยแหละ search ก็เจอนะครับถ้าไม่เจอก็ไม่ใช่ BENZALERT ละ
อืมในแอปวงในมีปะ
น่าจะมีนะว่าร้านอาหารอย่างเงี้ยไปรีวิวนะครับร้าน
ไลน์แมน
BENZALERT เออน่าจะมีน่าจะมี
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ับ